สวัสดีค่ะ เชิญรับชมข่าวสาร โครงการและกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สอง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน โดยนายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ผู้เข้ารับการศึกษาอบรมหลักสูตรนักปกครองชั้นสูง นปส เพื่อรับฟังบรรยายสรุปปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่ตำบลน้ำหมาน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สอง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรายงานงบรับจ่ายรายไตรมาสที่สอง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และข้อราชการอื่นๆ ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมกับพาณิชย์จังหวัดเลย ได้ประชุมการเตรียมงานจัดงานประชาสัมพันธ์สับปะรดไร่ม่วง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน โดยนายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พนักงานเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมปล่อยปลาฟื้นฟูปลาไทย ซึ่งมีท่านนายอำเภอเมืองเลย ดอกเตอร์ประชาแสนกลาง เป็นประธานในพิธี ณ วนอุทยานหริรักษ์ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ปฐมนิเทศผู้ปกครองเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน โดยมีนายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานในพิธี ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม นายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานโครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อฝึกอบรมให้ความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานให้แก่อาสาปศุสัตว์ตำบลน้ำหมาน ในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยปศุสัตว์อำเภอเมืองเลย ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม นายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานการประชุม การเตรียมจัดงานโครงการจัดงานประชาสัมพันธ์สับปะรดไร่ม่วงเมืองเลย ซึ่งมีคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์ วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พาณิชย์จังหวัดเลย เกษตรอำเภอเมืองเลย พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองเลย คณะครู กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ข่าวสารโครงการและกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเพียงเท่านี้ สามารถรับชมได้ในเดือนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ